ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดหรือว่าเฉลยการบ้านจากครั้งที่แล้วกันนะคะ เริ่มจากข้อที่สองเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะนักเรียนต้องใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนะคะในการช่วยหานะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะนักเรียนก็จะได้ว่า เอ โอ กำลังสองนะคะ ให้นักเรียนตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ถ้าถูกนะคะช่วยติ๊กถูกด้วย แล้วก็เป็นการตรวจสอบตัวเองไปในตัวนะคะ แสดงว่ามีความเข้าใจในเนื้อหาเรื่องนี้ดีแล้วนะคะ แต่ถ้าผิดนะคะรบกวนทำความเข้าใจแล้วก็ แก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนเปิดเทอม จากตรงนี้ค่ะจะเห็นว่ามันคือมุมฉากนะคะ ดังนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากคือ เอ โอ ค่ะ กลายเป็น เอ โอ กำลังสองค่ะ เท่ากับ โอ ซี กำลังสองบวกกับ เอ ซี กำลังสอง นั่นมันก็คือ สิบเจ็ด กำลังสองเท่ากับ แปด กำลังสองบวก เอ ซี กำลังสอง มันก็คือ สองร้อยแปดสิบเก้า เท่ากับ หกสิบสี่ บวก เอ ซี กำลังสอง ย้ายข้างไปค่ะ เหลือ สองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ เอ ซี กำลังสอง ดังนั้น เอ ซี ถอด square root เอาค่ะ ก็จะได้เป็น สิบห้า ค่ะ เอ ซี ได้เท่ากับ สิบห้า ค่ะ แต่โจทย์ถามหา x ค่ะ ดังนั้น x ก็คือ สอง เท่าของ สิบห้า เพราะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่ลากจากจุดศูนย์กลางนะคะ มาตั้งฉากกับคอร์ด จะทำให้ด้านนี้ เป็นสองเอ่อแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น x เนี่ยมันก็คือ เอ ซี มันก็คือ เอ บี ซึ่ง เอ บี เนี่ยมันก็เกิดจาก เอ ซี บวกกับ ซี บี นะคะ x เนี่ยมันก็คือ A x คือ เอ บี ถูกไหมลูก x อะคือ เอ บี แต่ เอ บี มันเกิดจาก เอ ซี บวกกับ ซี บี ซึ่ง A เอ ซี กับ C เอ ซี มันเท่ากับ ซี บี นะคะ เพราะว่ามันแบ่งครึ่งกัน ข้อนี้ก็เลยตอบเท่ากับ สามสิบ อ้าว ครูเขียนสัญลักษณ์องศาเฉยเลยนะ นักเรียนต้องตอบแค่ว่ามันคือ สามสิบ หน่วย แบบนี้ ข้อสองค่ะ นักเรียนดูนี่นะคะ เอ่อ เราเห็นสัญลักษณ์แบ่งครึ่งมุม เอ่อ ตรงไม่ใช่แบ่งครึ่งอะ สัญลักษณ์การแสดงความเท่ากัน แสดงว่าด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน อันดับแรกเขียนชื่อ ชื่อ ชื่อด้านก่อนเนาะ B C D E นักเรียนจะเห็นได้ว่าค่ะ มุมนี้ค่ะ มุม นี้เท่ากับมุมนี้ เพราะมันเป็น เก้าสิบ ใช่ปะ ด้านนี้เท่ากับด้านนี้ และด้านนี้เป็นด้านร่วมค่ะ สังเกตมันก็คือด้านมุมด้าน แสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการค่ะ นะคะ นี่ป้าบ สามเหลี่ยมรูปนี้กับอีกรูปหนึ่งค่ะ ก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้าน ดังนั้นค่ะ ส่งผลให้มุมนี้ก็ต้องเท่ากับมุมนี้ด้วย นั่นหมายความว่า x ค่ะ เกิดจาก หนึ่งร้อยแปด ค่ะ หารสอง ก็เท่ากับ ห้าสิบสี่ นั่นเอง แสดงว่าตรงนี้ได้ ห้าสิบสี่ นะคะ y นะคะ เราจะหาได้ก็คือเกิดจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ลบ เก้าสิบ บวกกับ ห้าสิบสี่ นะคะ นั่นก็คือ สามสิบ หก เห็นป่ะ เราได้ x ได้ y ละ ทีนี้ไปดูวิธีการเขียนบ้าง ว่าจะเขียนอย่างไรนะคะ ให้ได้แบบนี้ อ่ะ มาดูค่ะ จากรูปค่ะ จากรูป เราก็เขียนอ้างเลยค่ะ จากรูปค่ะ จะได้ว่า มุม B E D เท่ากับ B E C เท่ากับ เก้าสิบ องศา ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เรามาพิจารณาสามเหลี่ยม B E D เป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม B E C แบบไหนด้วย ด้าน มุม ด้าน อธิบายแล้วว่าด้านไหนมุมไหนนะคะ ทำให้เรารู้ว่า ทำให้เรารู้ว่า B มุม D B E ค่ะ เท่ากับมุม C B E นั่นก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยแปด ค่ะ ก็คือ x นั่นแหละ หนึ่งร้อยแปด หาร สอง เท่ากับ ห้าสิบสี่ ดังนั้นค่ะ ดังนั้น x ได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ค่ะ ต่อไปค่ะ มาหา y ค่ะ เราก็บอกว่าเราพิจารณา สามเหลี่ยม B E C นะคะ ทีนี้เราก็เลยบอกว่าขนาดของมุมภายในค่ะ พิจารณาสามเหลี่ยมนี้ และทีนี้มุมที่มุม y เนี่ย มุม y มันก็คือมุมของ E C B ใช่ไหมคะ มันก็เกิดจากมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ บวกกับ ห้าสิบสี่ ค่ะ ซึ่ง อี ซี บี ก็คือ สามสิบหก ดังนั้น y ก็เลยเท่ากับ สามสิบหก ค่ะ ข้อต่อไปหาต่อเนาะ ครั้งที่แล้วเกินเกินไว้ให้แค่ x เท่ากับ เก้าสิบ ใช่ไหมคะ เกินไว้แค่ x เท่ากับ เก้าสิบ ทีนี้มาหา y บ้างค่ะ y ก็คือมันก็คือจากรูปค่ะ มันก็คือมุม D E G จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ บวก สิบห้า เพราะฉะนั้น อี ซี อี เท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ ส่งผลให้ y เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ค่ะ เฉลยต่อเนาะ ครั้งที่แล้วครูหาแค่ x ไว้ให้นะคะ แล้วให้นักเรียนไปหา y เอง ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า อันดับแรกเขียนชื่อมุมก่อนเลยเนาะ ให้ e มาแล้วค่ะ ก็เป็น G I F G H I J K โอ้ย ไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ อยู่นี่ G I F ตัวนี้เป็น J เริ่มนะคะ โจทย์ให้หามุม x กับมุม y ค่ะ นักเรียนขาดูนี่นิดนึงค่ะ เขาให้มาค่ะ สัญลักษณ์ตัวนี้แสดงความเท่ากันของส่วนโค้งค่ะ นั่นหมายความว่าส่วนโค้งตรงนี้เท่ากัน และเรามีทฤษฎีหนึ่งค่ะ ที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ส่วนโค้งเท่ากัน นั่นหมายความว่า จี เอฟ กับ เอฟ เอช ซึ่งซึ่งเป็นคอร์ดก็เท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะรู้ว่า เอฟ จี กับ เอฟ เอช เป็นคอร์ดที่เท่ากัน โดยดูจากความส่วนโค้งที่รองรับจำได้ไหมที่ครูบอกว่า ถ้าส่วนโค้งที่รองรับเท่ากัน นั่นหมายความว่าคอร์ดก็ต้องเท่ากันด้วยนะคะอ่ะทีนี้จากรูปค่ะ ทีนี้จากรูปนะคะ นักเรียนก็จะได้ว่าตรงนี้คือ เก้าสิบ นั่นหมายความว่าตรงนี้ก็คือ เก้าสิบ เหมือนกัน ในขณะที่แสดงว่าระยะห่างค่ะ จาก E ถึง I เนี่ย เห็นไหมที่เขากำหนดมา นี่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 จาก E ไปถึง I นี่นะคะ E ไปถึง I ก็คือเส้นนี้เขาแสดงสัญลักษณ์ว่ามันเท่ากัน อี ไอ กับ อี เจ มันทำไมกันคะ มันเท่ากันค่ะ นี่ไงคะเขากำลังแสดงว่ามันเท่ากัน นั่นหมายความว่า อี เจ ค่ะ เป็นระยะห่างจากคอร์ดถึง เอฟ เอช เนี่ย ก็ต้องเท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ จะเราทำให้เราได้ว่ามุมนี้ก็เป็นมุม เก้าสิบ เช่นเดียวกันค่ะ โอเคไหมคะ อี จี เอฟ ก็ต้องเท่ากับ เก้าสิบ ส่งผลให้ x เนี่ยได้แล้วนะคะ ว่ามันคือ เก้าสิบ องศาค่ะ อีกรอบนะคะ อีกรอบ ตอนนี้ค่ะ เราได้เอาใหม่นะ เราเริ่มตั้งแต่ส่วนโค้งเลย อีกครั้งนะคะ เรารู้ว่าส่วนโค้งนี้เท่ากันกับส่วนโค้งนี้ นั่นหมายความว่าคอร์ดสองเส้นนี้ต้องเท่ากัน พอคอร์ดสองเส้นนี้เท่ากันเสร็จ จากรูปค่ะ เรายังรู้ว่าตรงนี้ได้เท่ากับ เก้าสิบ องศา พอตรงนี้ได้เท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ จากรูปเขากำหนดว่า อี ไอ กับ อี เจ มันเท่ากัน นั่นหมายความว่าระยะห่างจากจุดศูนย์กลางค่ะ ไปกับคอร์ดเนี่ย มันก็ต้องเท่ากันด้วยนะคะทำให้ อี เจ เนี่ยเป็นระยะห่างจากจุดศูนย์กลางถึงคอร์ด เอฟ เอส ด้วยนะคะ เนี่ยแสดงว่ามันเท่ากัน พอมันเท่ากันเสร็จปุ๊บ ส่งผลให้ตรงนี้ก็เป็น เก้าสิบ เพราะฉะนั้น x ได้คำตอบแล้วค่ะ คือ เก้าสิบ จากตรงนี้ค่ะ พูดง่ายๆมันคือเส้นตรง ถ้าตรงนี้คือ เก้าสิบ ตรงนี้ก็คือ เก้าสิบ หรือใครจะมองว่า อ๋อ ในเมื่อตรงนี้ก็มองแบบนี้ก็ได้นะคะ มองแบบที่ครูบอกก็ได้ ทีนี้พอตรงนี้ได้ เก้าสิบ ค่ะ ตรงนี้ เก้าสิบ ตรงนี้ได้ เก้าสิบ มุมในครึ่งวง เอ่อ มุมรอบวงกลมค่ะ มุมรอบวงกลมก็คือจะได้ สามร้อยหกสิบ เป็นตรงนี้ไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ y ก็เกิดจากมุมภายในสาม เอ่อ สี่เหลี่ยมค่ะ ก็คือ สามร้อยหกสิบ ลบออกนะคะ มันก็คือ สามร้อยหกสิบ ลบออก เก้าสิบ บวก เก้าสิบ บวก หนึ่ง ร้อยสิบ ตรงนี้สามร้อยนะเดี๋ยวมองเป็นแปดร้อย อืม ตรงนี้ก็คือสามร้อยหกสิบอืม เอ่อเหลือเท่ากับ เจ็ดสิบค่ะ อ่ะไปดูวิธีการเขียนนะคะไปดูวิธีการเขียนค่ะ เราจะรู้ว่าจากรูปค่ะจากรูปที่เขากำหนดมา เอฟ จี จะเท่ากับ F H อ๋อ F หายไปโอเค เอฟ จี จะเท่ากับ เอฟ เอช นะคะ จากรูปรู้อันนี้อีกแล้วเราก็รู้ว่า E I G เท่ากับเก้าสิบองศา โอเคไหมคะ E I G เท่ากับเก้าสิบองศา เขียนตรงนี้ดีกว่า E I G เท่ากับเก้าสิบองศา ดังนั้นค่ะ จากที่เขาบอกว่า E I ค่ะเท่ากับ E J จะทำให้เรารู้ว่า เราจะได้ว่า E J F ก็ต้องเท่ากับเก้าสิบองศาเช่นเดียวกันนั่นก็คือ x เท่ากับเก้าสิบค่ะ แต่เนื่องจากค่ะเนื่องจาก G I F เป็นมุมตรงเห็นไหมครูบอกว่าให้มองเป็นมุมตรงใช่ป่ะ เออพอมันเป็นมุมตรงมุมตรงมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเราก็จะรู้ว่าไอ้มุมตรงตรงนี้ ส่งผลให้ E I F เท่ากับเก้าสิบองศา โอเคไหมคะทีนี้ มุมรอบจุดค่ะมุมรอบจุด E เนี่ย มันก็คือสามร้อยหกสิบองศาถูกต้องไหม ทำให้เรารู้ว่า I E J มันเท่ากับสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ ลบสองร้อยห้าสิบ ก็คือหนึ่งร้อยสิบ โอเคไหมคะ แต่ทีนี้ค่ะมุมภายในรูปสามเออมุมภายในค่ะ มุมภายใน สี่เหลี่ยมเนี่ยมันเท่ากับสามร้อยหกสิบใช่ไหม จะทำให้เรารู้ว่า I F I F J ค่ะ จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ ลบ เก้าสิบ บวก หนึ่งร้อยสิบ บวก เก้าสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ องศา นั่นก็คือ เท่ากับ เจ็ดสิบ ดังนั้น y ก็เลยเท่ากับ เจ็ดสิบ ค่ะ อ่ะ ข้อนี้นะคะ นักเรียนง่ายมากเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ นักเรียนเห็นว่า เอส อี กับ เอส ที เป็นรัศมี ดังนั้น เอส อี ตรงนี้ก็เลยเป็น สองจุดห้า ทีนี้นักเรียนพิจารณาสามเหลี่ยม อ่ะ เขียนก่อนเนาะ เอส ที ค่ะ เอส ที เท่ากับ เอส อี นั่นก็เพราะว่ามันก็คือ สองจุดห้า เนาะ สองจุดห้า เพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลมค่ะ พอเท่ากันเสร็จปุ๊บ นักเรียนพิจารณาสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยม เอส เอ ที ค่ะ นั่นก็คือ สามเหลี่ยมนี้ เอส เอ ที ทีนี้ค่ะ สังเกตนะคะ เราลองใช้ทฤษฎีบทกลับของพีทาโกรัสค่ะ นักเรียนจะได้ว่า เอส ที ค่ะ เอส ที กำลังสอง จะต้องเท่ากับ เอส เอ กำลังสอง บวกกับ เอ ที กำลังสอง ซึ่ง เอส ที มันก็คือ สองจุดห้า กำลังสองค่ะ เอส เอ คือ สอง กำลังสอง บวกกับ เอ ที คือ หนึ่งจุดห้า กำลังสอง สังเกตว่าเนี่ยมันตรงกันหมดเลยนะคะ บวกค่ากันแล้วมันก็ได้ตามนี้ อ่ะมาดูนะ สอง กำลังสองเนี่ยมันได้เท่าไหร่ สี่ เนาะ สี่ สี่ นะคะ หนึ่งจุดห้า กำลังสอง หนึ่งจุดห้า กำลังสอง ได้ สองจุดสองห้า ทีนี้เรามาดูว่า สองจุดห้า ยกกำลังสองนะคะ ได้เท่ากับ หกจุดสองห้า ดูนะ สี่ บวกกับ สองจุดสองห้า ได้ หกจุดสองห้า แสดงว่าเป็นจริง นั่นหมายความว่าสามเหลี่ยมรูปนี้ สามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เราใช้ทฤษฎีบทกลับย้อนกลับไปเพื่อดูว่ารูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า ปรากฏว่านะคะ ดังนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้นทำให้เราทราบว่าสามเหลี่ยม เอส เอ ที เป็นสามเหลี่ยม มุมฉากนะคะ พอเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ส่งผลให้เรารู้ว่าตรงนี้เป็นมุมฉาก นั่นหมายความว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมฉาก พอเป็นมุมฉากค่ะ ก็เลยทราบเลยค่ะว่า เอ อี ก็เลยเป็นเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะคะ เราก็เขียนว่าดังนั้นค่ะ อ๋อ เขียนว่าจะได้เนาะ จะได้ เอ อี ค่ะ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า โอเค พอ เอ อี หนึ่งจุดห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ นั่นคือค่ะ ความยาวรอบรูปค่ะ ความยาวรอบรูป สามเหลี่ยม เอส อี ที ก็จะเท่ากับ สองจุดห้า บวก สองจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า บวกกันให้หมดเลยนะคะ เท่ากับ แปด หน่วยนั่นเองค่ะ เหลือข้อไหนอีก เหลือข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เขาบอกว่าจากรูปเป็นสามเหลี่ยม ชนิดใดเพราะอะไร โอเค มาดูค่ะ สัญลักษณ์แสดงการเท่ากันค่ะ นั่นหมายความว่าส่วนโค้งนี้ยาวเท่ากัน ส่วนโค้งยาวเท่ากันส่งผลให้ขอดที่รองรับส่วนโค้งเนี่ย มันก็เท่ากันด้วย จากรูปค่ะจะทำให้เรารู้ว่า เอ อาร์ กับ เอ ซี นั้นเท่ากันนะ นั่นหมายความว่าสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสองด้านก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ เราก็เขียนเลยค่ะ เรารู้ว่าความยาวของส่วนโค้งค่ะ เอ อาร์ มันไปเท่ากับความยาวของส่วนโค้ง เอ ซี ค่ะ เขากำหนดให้มาไง จึงทำให้เรารู้ว่าคอร์ด เอ อาร์ ต้องเท่ากับคอร์ด เอ ซี ดังนั้นค่ะ ดังนั้นเขียนให้ชัดเจนเลยค่ะ ว่าสามเหลี่ยม เอ อาร์ ซี เป็นสามเหลี่ยม หน้าจั่ว แค่นี้เอง หมดยัง โอเค หมดแล้วนะคะ